ครับสวัสดีครับสาวบรรณา
อากาศอากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะเขาใหญ่ก็คงหนาวแล้วแหละ
หนาวหลายวันละสามสี่วันละ
จ้ะเราเราวันนี้เราจะปล่อยชุดไหนจ๊ะ
เดี๋ยวเอาเก้าชุดให้ เอฟ ซี ไปวันนี้
เก้าชุดเนาะบนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
อ่า ใช่เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะฟันธงในเก้าชุดนี่แหละให้
อืมค่ะ จ้ะอันนี้เป็นชุดบนนะเก้าชุด ให้ เอฟซีฟังดีๆจ้ะ
ครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้ว
เดี๋ยวส่วน เอ๊ะเลขล่างเราให้ไปแล้วเนาะ
เลขล่างให้มาแล้วจ้ะ ที่
มีเลขห้าติดด้วยไหม
มีจ้ะมีสามมีสี่มีห้าเลขเด่นน่ะเลขล่างอ่ะ
โอเค เออ
ให้มาแล้วเลขล่างชุดล่างเราให้แล้วจ้ะ
โอเคงั้น นี่ก็ อืมเด่นไปที่เลขห้าแล้วเนี่ย
อืม
อ่างวดนี้ก็ หกตัวมาครบบน
จ้ะมาครบบน ค่ะ
อ่าหนึ่งหนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
แยกออกมาเป็นหลักสิบสี่หกแปด
สิบหลักสิบนะมีสี่มีหกมีแปดจ้ะ
ครับ หลักหน่วยมีหนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งมีสามมีเจ็ด
ครับ เอฟ ซี บางคนก็อยากได้เลขหลักแต่ต่อไปจะลงให้แค่หลักละสามตัว
จ้ะ จ้ะ
อืม มันจะได้เหลือน้อยชุดหน่อยถ้าห้าตัวบางครั้งมัน ก็ไม่เข้า
จ้ะ อืมค่ะ
ถ้าเรามีสูตรดีแล้วถ้างวดนี้เดินงวดหน้าก็ไม่ต้องกลัว
จ้ะ
ครับ ชุดสองตัวมีสี่หนึ่งสี่สามสี่เจ็ด
สี่หนึ่งสี่สามสี่เจ็ด
หกหนึ่งหกสามหกเจ็ด
หกหนึ่งหกสามหกเจ็ด
แปดหนึ่งแปดสามแปดเจ็ด
แปดหนึ่งแปดสามแปดเจ็ด
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะชี้แนะให้ว่าน่าจะเป็นตัวไหน
อืมค่ะแล้วเลข
ไม่เกินสามสามชุด
จ้ะเลขดับคะอ่าเลขไม่มาสิบหน่วย
เลขไม่มาสิบหน่วยเอาไปสองตัวพอห้ากับแปดให้ไปแล้วก็ลงอีกก็ได้คลิปนี้
ห้ากับแปดงวดเอ่อคลิปที่คลิปที่เราลงทีแรกนี้ห้ากับเก้า
เออห้ากับเก้าพูดผิดไป
ห้ากับเก้าใช่ไหมคะยังคงเดิมเนาะ
ใช่ใช่ต่อไปจะ วางไว้แค่สองตัว
อืมค่ะ
ก็จะต้องคัดแล้วจะสิ้นปีแล้วต้องคัดดีๆแล้ว
ก็ตาม อืมจ้ะก็คือให้ตรงๆเลยเนาะ เก้าคู่นี่
ครับ
จ้ะเป็นชุดบน
ใช่ตรงๆเลยเก้าชุดไม่มีกลับ
จ้ะบนอย่างเดียวนะก็ประหยัดต้นทุนได้เยอะอยู่
ครับถ้า ถ้า เอฟ ซี อยากได้สามสิบหกชุดก็จับภายในหกตัวนั่นแหละไขว้กันไปไขว้กันมามันก็ได้สามสิบหกชุดรวมเลขเบิ้ล
อืม จ้ะปักหลักให้เรียบร้อย
ครับ
ค่ะ อืม
ครับ
จ้ะ ชอบหก
น่าจะมาครบสามตัวนั่นเนี่ยหกตัวน่าจะมาครบสามตัวบน
อืมจ้ะ สามารถจับสามตัวได้เนาะถ้าใครชอบ
จับได้เลยจับโต๊ะได้เลยเนี่ย
อืม ค่ะ แต่เซียนไม่จับให้เหรอคะสามตัว
สามตัวแล้วจับให้โค้งสุดท้าย
จ้ะ ก็รอฟันโค้งสุดท้าย
ลองชุดสองตัวชุดสองตัวประมาณ สองชุดชุดเต็งหนึ่งชุดแล้วก็ชุดสามตัวอีกสักสองชุดนะดูดูแล้วเนี่ย
จ้ะ รอ รอ รอฟันโค้งสุดท้ายแล้วกันถ้างั้น ให้ ให้ ให้ชุดนี้ไปดูก่อน ถ้าใครชอบก็ไปจับไว้ก่อน
ชุดนี้เป็นชุดเต็มถ้าชอบก็เอาไป ใช้ได้หรือ
จ้ะ
ได้เลขเด่นใครมาก็มาวงออกไปเป็นตัวหนักได้ให้
อืม
เอฟ ซี พิจารณาเองก่อนงวดนี้
จ้ะ วิ่งตัวไหนคะ
เดี๋ยว
เลขวิ่งนี่
อ๋อเลขวิ่งเดี๋ยวบอกโค้งสุดท้าย
จ้ะ โอเค ตามนั้นเนาะ ค่ะ
คลิปแรกเราให้สี่กับหกไปแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ คลิปแรกสี่กับหก
อ่า นั่นแหละก็อยู่ในสองตัวนั้นแหละเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นตัวไหน
จ้ะ ก็รอคือรอฟันโค้งสุดท้ายพร้อมกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ แต่ถ้าใครสงสัยหรืออยากติดต่อก็ตามเบอร์โทรเนาะ เพราะปักให้ทุกคลิปเนาะเบอร์โทร
โทรมาได้เลยครับถ้าสนใจเลขวิ่งอยากจะลงทุนก่อน
จ้ะ ใช่ โทรหาเซียนได้โดยตรงนะ เพราะว่าเซียนก็ให้โทรหาได้เนาะ จ้ะ
ครับผมมั่นใจวันนี้ถูกแน่นอนเลขวิ่งครับผม
โอเค คลิปหน้าโค้งสุดท้าย จ้า จ้า จ้าขอบคุณมาก
โค้งสุดท้ายก็ประมาณวันที่สามสิบ
ๆจ้ะ
หรือยี่สิบเก้านี่แหละ
จ้ะ โอเค ทักมาแล้วกัน ค่ะค่ะสวัสดีจ้า
ครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวสาบนะจะทวนตัวเลขของเซียนปากช่องเนาะค่ะ เป็นชุดเต็มเด้อค่ะ เป็นชุดบนเนาะค่ะ ชุดเลขเต็มชุดบนเพิ่นปล่อยมาครบบน แต่ว่าเพิ่นก็จะปล่อยโค้งสุดท้ายค่อยจะให้เลขวิ่งมาฟันอีกรอบหนึ่งจ้ะ เซียนปากช่องหนึ่งพฤศจิกาหกแปดครบบนเนาะค่ะ เฉพาะชุดบนเท่านั้นเนาะค่ะ เลขบนอย่างเดียวเด้อค่ะ มีหนึ่งมีสามมีสี่มีหกมีเจ็ดมีแปดอันนี้คือมาครบบน แต่เพิ่นดึงให้อยู่จ้า หลักสิบนี่ดึงมามีสี่มีหกมีแปดหลักหน่วยดึงมามีหนึ่งมีสามมีเจ็ดจ้ะ จับชุดเต็มเก้าชุด ค่ะ สี่หนึ่งสี่สามสี่เจ็ดหกหนึ่งหกสามหกเจ็ดแปดหนึ่งแปดสามแปดเจ็ดจ้า ดับสิบหน่วยบน อันนี้ดับเด้อค่ะ ไม่มาให้เห็นแน่นอนสิบหน่วยบนมีหากับเก่า จ้ะ สงสัยกะตามเบอร์โทรเด้อศูนย์เก้าสามหนึ่งสี่หนึ่งสี่หกหนึ่งเก้าจ้ะ แต่ว่าที่เพิ่นปล่อยต่องวดเนาะจ้ะ ชุดปล่อยต่องวดเนี่ยค่ะ มาครบบน ก็ยังคงเดิมมาเพิ่มแต่เลขสามซื่อๆจ้ะ แต่ว่าที่เพิ่นปล่อยมางวดอ่าตาต่องวดกับเลขวิ่งสี่กับหก สี่หนึ่งสี่เจ็ดหกเจ็ดก็ยังคงเดิมเลยค่ะ นี่ สี่หนึ่งสี่เจ็ดหกเจ็ดแต่ว่าสาบนาว่าหกเจ็ดนี่งาม ลองเบิ่งค่ะมักบอถ้ามักหลักหกก็เอาที่อ่าเลขติดหก อันนี้ชุดบนอย่างเดียวเด้อค่ะแต่ว่าเลขกำลังวันเนาะค่ะเลขกำลังวันเพิ่นให้มามีศูนย์มีสองมีเจ็ดที่เพิ่นปล่อยต่องวดมา ดับเนาะค่ะดับไม่มาสิบหน่วยเฉพาะบนเด้อค่ะเลขดับนี่หากับเก้า ลองไปพิจารณาเบิ่งอันนี้เป็นชุดเต็มบนอย่างเดียวถ้าผู้ใดอยากเบิ่งชุดล่างเนาะค่ะก็เลื่อนไปเบิ่งเพราะว่าสาบนาเลยลงคลิปล่างอย่างเดียวให้พร้อมแล้วก็เลขมีที่มาบนล่าง ค่ะมีอีกสองคลิปไปเลื่อนเบิ่งจ้ะรอเบิ่งว่าทางเซียนปากช่องเพิ่นจะฟันโค้งสุดท้าย ให้ตัวใดแต่ว่าถ้าผู้ใดรอบ่ได้เนาะค่ะโทรหาเพิ่นได้โดยตรงเด้อศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง เก้าโทรหาทางเซียนปากช่องได้โดยตรง ค่ะเอาขอบบุญขอบคุณเซียนปากช่องนะคะนำตัวเลขมาฝากพี่ตอนน้องขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้ะจอมือจอเว้นแล้วจ้าหยิบหาแล้วมือนี่จังใดก็ให้โชคให้หมานฝันใดก็อย่าลืมทักทายมาเว้ามาฝากมาต้อนพร้อมคลิปนี้เฮงๆปังๆรวยๆสู่กุสุคนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
วาริวหาปุราภาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุเวนะพุทธ